สายชิวไปไหนดีวันนี้เราก็จะพามาชมวัดที่สวยงามที่สุดนะคะ ในย่านฉะเชิงเทรานะคะ ชื่อว่าวัดวีระโชตินะคะ ตามมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ ก็จะมี สายมูนะคะ ท่านใดที่ชอบก็จะมีพญานาคนะคะ อยู่ตามราวสะพานนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สองฝั่งเลยนะคะ อ่า สายมูต้องมาแล้วนะคะ มีพญานาค นี่นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นพญานาคนะคะ อ่า สายมูต้องมานะคะ หลังจากที่เราเดินข้ามสะพานมาแล้ว เราก็จะขึ้นมาไหว้นะคะท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่โบสถ์นะคะ ดูว่าข้างในสวยงามมากๆเลยนะคะ มองจากข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของในโบสถ์นะคะ เขามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ว้าว ค่ะ คนก็จะนิยมมานะคะ ท่านใดที่เป็นสายมูนะ ไม่ควรพลาดนะคะ มาที่วัดนี้ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะหันไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อยากเจอมั่งอ่ะไปเจอมั่ง
สวยงามมากๆเลยนะคะ ในบริเวณโบสถ์ของเรานะคะ ในนี้ก็จะมีศาลแม่ตะเคียนด้วยสบายเงินสบายทองนะคะ นี่บรรยากาศข้างในนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่กำลังสร้างอยู่แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะนิยมมาสะเดาะเคราะห์กับเสริมบารมีกันนะคะ ก็จะมา ลอดใต้ของ นะคะ ตอนนี้ก็ทำการเวียนเทียนสะเดาะเคราะห์นะคะ เราจะเวียนไปทางซ้ายนะคะ เราก็จะมีคาถาที่ท่องให้ด้วยนะ ส่วนตรงนี้เราก็จะเวียนด้านขวานะคะ เราก็จะมีบทสวดอันนี้นะคะ เราก็เริ่มวนกันได้เลย ในนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เจ้าสัวเงินล้านนะคะ ตามเข้ามาดูนะคะ ข้างในสวยงามแบบ อันนี้ก็ภาพบรรยากาศข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ดาบนะคะ ลอดดาบของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ก็จะมีการให้ ปิดทองแล้วก็ผูกผ้าสามสีที่นี่ด้วยนะคะ น้ำมนต์เสาห้า ขันน้ำมนต์เสาห้านะคะ สุดท้ายจบที่นี่แล้วนะ จบแล้วนะ จะจบแล้วนะ
อืม ยังไม่ถึงนะน่ะเดี๋ยวฉันถ่ายนี่ก่อนดูของสีของเธอกับฉันคนละสีกันเลย เนี่ยเอาไปทำเป็นบทสวดมนต์ ทำนิ่งมาดิหลวงพ่อเสียงดัง สัมปติฉามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา
พูด พูดปิดว่าไงเนาะ
สัพเพยักขาปรายันติ
พูดปิดว่าไงนะ เดี๋ยวก่อน สำหรับ สำหรับ สำหรับคลิปนี้
ก็พามาชมวัดนะครับ
ฮะ
พามาชมวัด ขอจบการอะไรก็ว่าไป
ขอจบการอะไร สำหรับคลิปนี้ก็
ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า
เบาๆคนเยอะ
โอเคไหม
มันแปดได้ยัง เออแปดจุดสี่ห้าเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อสีฤาษีลิงดำ
วางเลยไหม ยังไม่ได้กด